โอ้ยโทงเทงจ้ะเพื่อนๆ ดูสิ นี่ อยู่ในตลาดแพงมากเลยจ้ะโทงเทงฝรั่ง มาดูลูกเขานะจ๊ะ แดงมากเลยจ้ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาชมสวนนะคะ ชมฟาร์ม ชมสวน แถวละแวกชาวบ้านแถวนี้นะจ๊ะ เขาก็จะปลูกผัก ปลูกองุ่นนะคะ อาชีพของเขา คนที่นี่นะคะ เขาก็จะปลูกองุ่นไว้ทำไวน์นะคะ บนเขานู้นนะคะ ก็จะปลูกองุ่นไว้เต็มเลยค่ะ บริเวณนี้ก็จะมีฟาร์มเลี้ยงไก่นะจ๊ะ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นบ้านหรือเขาเรียกบ้านหรือร้านนะคะ เขาจะขายไวน์องุ่นนะจ๊ะ วันนี้เขาปิด ตรงนี้ก็เป็นสวน ข้างหน้านี่ก็เป็นสวน คนรู้จักกันนะคะ ส่วนบนเขานู้นที่เห็นนะคะ แถวนี้เขาก็แถบนี้เขาก็จะทำองุ่นกันนะคะ ไร่องุ่น อยู่ด้านบนนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูฟาร์มไก่กันใกล้ๆกันจ้า บรรยากาศก็จะเงียบๆหน่อยนะคะ วันนี้ก็แดดออกเต็มที่เลยค่ะ อากาศร้อน เราจะถ่ายฟาร์มไก่อยู่ข้างนอกนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นฟาร์มไก่ โอ้ยไก่สวยมาก แต่ยังไม่เห็นไข่นะคะ เห็นแต่ไก่ ไข่อาจจะอยู่ข้างในก็ได้ค่ะ เขาไก่ตัวนี้สวยมาก เขาก็เดินมาหาเรานะคะ คิดว่าเราคงจะมาให้อาหารหรืออะไร อันนี้ไก่ ไก่เยอรมันจากไก่ตัวผู้ มีหงอน บางที่เขาก็จะขายไข่ไก่ที่ในฟาร์มนะจ๊ะ บางที่เขาก็จะเลี้ยงไก่ ไก่เอ่อ เขาจะเลี้ยงไก่ขายเป็นตัว ตรงนู้นจะก็มีนกเหมือนกัน ถ่ายภาพมาให้คุณนาดูนะจ๊ะ เนี่ยค่ะคุณนา คิดว่าเขาคงคิดว่าเรามาให้อาหารนะจ๊ะ พอเรามายืนถ่าย เขาก็มาหาออกมากันเป็นแถวเลย นี่จ้ะ ลายนี้น่ารักมากเลยจ้ะ สีสวยมากเลยจ้ะคุณนา ถ่ายรูปมาฝากนะจ๊ะ
นะเก็บนี่แหละ
นี่
ไม่เก็บใบมันด้วยนะ แกไม่ได้เก็บใบขายตอนนี้แกดอกเก็บดอก
เออใบเขาเอาไปทำผัดไทยได้ใช่ไหม
เออ
อันนี้เราก็เก็บดอก
เออได้เยอะอยู่นะ นี่ก็ได้เกือบ กำหนึ่งแล้วนะ เยอะๆสุดยอดมันช่วยหน่อย
เอาเยอะเหรอ
ไม่รู้เยอะไม่เยอะ
นี่มาเด็ดยอดหอมกันเพื่อนๆ
จะเด็ดไปเผื่อได้สักกำ
เอาถึงโคนเลยไหม
ถึงโคนสิตัวเองไม่ต้องเอาสั้นเอายาว มันกินได้ทั้งโคน เอาสาดเจ้าผ่าเอาผ่าไปนั่นบ่
ลูกดกๆเลยจ้าองุ่น
จะแบกนั่นได้
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah.
อืม